สวัสดีค่ะ พบกับ Wanitda Tarot นะคะ ช่วงนี้มาพบกับความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกรกฎนะคะ ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 21 มิถุนายนถึง 22 กรกฎาคมนะ อาจจะตรงกับใครบ้างหรือไม่ตรงโดยฟังไว้เป็น guideline ฟังไว้เป็นแนวทางนะคะ ดูศาสตร์ไทยใครคิดว่าดูตรงดูได้เลย มันเป็นการดูโดยรวมไม่ได้เจาะจง นี้แบ่งออกเป็นตะวันตกนะคะ ให้ไปดูใต้คลิปนะคะว่าวันที่วันไหนก็ดูได้2แบบทั้งตะวันตกทั้งแบบไทย ถ้าเนื้อเรื่องเราคล้ายๆกันนะคะ อาจจะเกิดขึ้นแล้วหรืออาจจะยังไม่เกิดขึ้นนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับนิดด้วยให้เป็นกำลังใจนะคะ มีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะ อย่าจริงจังจนมากเกินไปนะคะ มันอาจจะทำให้ ความรักความสัมพันธ์ของคุณอาจจะแย่ลงได้นะคะ ถ้าไม่ได้ดูดวงส่วนตัวนะ เพราะมันเป็นการดูโดยรวมไม่ได้เจาะจงบุคคลนะคะ ฟังไว้เป็นแนวทางค่ะ นิดแบ่งเป็นสอง ช่วงนะคะสำหรับคนที่คลุมเครือแล้วก็อีกช่วงนึงก็เป็นคนรักเก่านะคะ มีผลตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 30 เมษายนนะคะ ช่วงนี้นะคะ ชาวราศีกรกฎคิดอยากจะทำอะไรสักอย่างเนาะ มันเหมือนเป็นการที่ช่วงหนึ่งคุณอาจจะแบบว่าอยู่กับตัวเองแล้วคุณรู้สึกว่า happy มาก โดยที่การที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่มีเขาคุณก็โอเคนะคะ ในที่นี้เขาอาจจะเป็นแม่ม่ายหรือพ่อม่ายหรืออาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ไพ่อาจจะสลับกันนะคะ7ดาบค่ะ คุณรู้สึกว่าเขาทำอะไรลับหลังคุณอยู่ตลอดเวลา นะ ในช่วงนี้คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้เจอกันหรือคิดเอาไว้แล้วว่าที่อยากจะมาเจอเขา แต่ในตอนนี้มันเหมือนรู้สึกว่ายังมาเจอไม่ได้อะมันรู้สึกว่ามันมี เก้ากระทาค่ะ มันเหมือนคนที่แบบยังมาเจอกันไม่ได้เนาะ มันอาจจะติดโควิดหรือเปล่านะคะ แต่ก็หวังไว้หรือพูดให้ความหวังกันและกันว่าจะมาเจอนะคะ ช่วงนี้อาจจะนิ่งๆกันบ้าง เพราะว่าคุณอยากจะเอาชนะเขา เขาก็อยากเอาชนะคุณ มันมีอาจแบบโลกส่วนตัวนิดนึง คุณอาจจะโลกส่วนตัวหรือเขาก็ได้นะคะไพ่ The Chariot ไพ่เด่นนะ มีเกณฑ์ที่จะได้เจอกันหรือมาเจอกันนะคะ มาปรับความเข้าใจกันให้มากขึ้นนะคะ 6 เหรียญค่ะ คือช่วงนี้อาจจะเป็นคุณเนี่ยแหละที่แบบว่า take action หาเขาซะมากกว่านะ เขาอาจจะมีแบบว่า moment ที่แบบว่าเขาโลกส่วนตัวสูงนิดนึง อาจจะมีอีโก้นิดนึง แต่คุณก็แบบมีอีโก้เหมือนกัน เหมือนทักเข้าไปจริง แต่คุณจะมีอีโก้เล็กๆน้อยๆนะ เพราะว่าคุณก็อยากได้แบบชัยชนะเหมือนกัน เขาก็อยากได้ชัยชนะจากคุณเหมือนกัน นะคะ มันเหมือนเป็นการที่ต่างคนก็ต่างเอาชนะกันซึ่งกันและกัน เพราะมีไพ่ The Chariot ใครที่แบบว่าเงียบหรือไม่ได้พูดคุยหรือทะเลาะกัน อะไรนะคะใครบอกจะชาลอตคุณยังไม่ได้แยกทางกันหรอก เดี๋ยวคุณกลับมาหากันมันเป็นแค่เงียบ ห่างกันสักแป๊บหนึ่งวันสองวันสามวันคุณอาจจะกลับมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นชาวราศีเมษค่ะ กุมค่ะ กรกฎ กันนะคะ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์ของชาวราศีกรกฎค่ะ มาดูซิ เขาคิดยังไงกับชาวราศีกรกฎคะคนรักของชาวราศีกรกฎค่ะ จริงๆคนรักเก่ากะ ก็มาดูได้อีกนะ จากไพ่นะคะเขาคิดว่าเขาก็อยากคุยกับคุณอยากจะ ไปเจอคุณนั่นแหละแต่ไพ่บอกเหมือนเป็นการที่เขาอาจจะพูดมาให้ความหวังคุณ นะ เขายังคิดถึงสิ่งเก่าๆที่คุณแบบว่าเคยทำด้วยกันน่ะ เคยแบบว่า รื้อฟื้นสิ่งเก่าๆมาพูดคุยดีกว่าประมาณนั้น จดจำแต่สิ่งเก่าๆนะ ห้าเหรียญเขาอาจจะจดจำในสิ่งที่ว่าเขาเคยตามคุณน่ะในแบบแต่ก่อนแล้วคุณไม่เคยสนใจเขานิ่งเงียบกลับกลายเป็นว่าเขาก็อยากเอาชนะคุณก็เลยเล่นศึกหนักทำตามบ้าง เขาแอบส่องคุณดูอยู่คุณอยู่นะคะชาวราศีกรกฎคือแอบดูแอบส่องว่าคุณทำอะไรอยู่เจ็ดดาบค่ะเขาคิดว่าคุณแอบคุยกับใครด้วยนะ คุณทำอะไรอยู่หรือเปล่าประมาณนี้ ความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ มันเหมือนเป็นการที่อาจจะเป็นพ่อม่ายหรือแม่ม่ายหรือ มีครอบครัวอยู่แล้วอะดูจากไพ่นะแต่ด้วยความที่ว่า King of Swords มันเหมือนเป็นการที่ ช่วงเนี้ย อาจจะคุณอาจจะแข็งใส่เขานิดนึงนะเขาก็คิดมากเหมือนกัน เขารู้สึกว่าคุณก็จู้จี้จุกจิกเขามากทีเดียวนะชาวราศีกรกฎ แล้วเขาก็คิดว่าคุณนำมโนไปต่างๆนานาคิดไปนู่นไปนี่เลย แต่ช่วงนี้เขาเห็นคุณสวยคุณดูหล่อคุณมีเสน่ห์นะคะ มีไพ่พระนะคะไพ่พระขึ้นมานะคะความดีของคุณยังมีให้เขาคิดถึง เขาคิดว่าคุณเป็นคนที่ เป็นคนดีคนคนหนึ่งแล้วก็เป็นคนที่แบบว่าใส่ใจรายละเอียดทุกอย่างแล้วช่วงนี้มันเหมือนเป็นการที่ เขาก็เริ่มรักตัวเองมากขึ้นอ่ะมันเหมือนเป็นการที่คุณอาจจะทะเลาะกันบ่อยหรือเปล่าเอาเรื่องเดิมๆเรื่องเก่าๆมาผุดให้คิดอ่ะ เขาก็คิดหนักเหมือนกันจริงๆเขาอยากจูงมือคุณไปให้ถึงฝั่งแหละนะคะอาจจะเป็นชาวราศีกรกฎด้วยกันชาวราศีเมษชาวราศีพฤษภค่ะกุมค่ะสิงห์ที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้เดี๋ยวมาดูซิแนวโน้มของความรักของชาว ราศีกรกฎเป็นแบบไหนค่ะ ขออภัยค่ะ ความรักความสัมพันธ์นะ บางทีคุณก็ต้องแบบเอื้อมให้เขานิดนึงนะ เหมือนมีอะไรคุณก็ต้องแบบ เป็นฝ่ายผู้แบบเหมือน บางทีเราก็ต้องเป็นฝ่ายผู้ให้บ้างนะคะ คือแบบทำอะไรก็ตามนะ สี่คทาค่ะ เขายังมีความมั่นคงให้กับคุณอยู่นะ ความรักความสัมพันธ์ คุณเป็นได้ทั้งเพื่อนเป็นทั้งแฟนได้ทีเดียวในเวลาเดียวกันเนาะ3ดาบขึ้นมา ความรักความสัมพันธ์ของคุณมันมีบุคคลที่3ที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้หรือเปล่าคะ ปัญหามันก็มีเนาะ คุณรู้สึกแบบอยากจะใจแข็งละกับปัญหาที่มีอยู่ ก็คือปัญหาเรื่องรักสามเศร้า นะคะ แต่ไพ่บอกนะคะ ไพ่ The Chariot คุณมีชัยชนะอยู่ มันเหมือนเป็นการที่ เหมือนแบบ บางทีอาจจะมีเล็กน้อยที่มันมีปัญหา แต่คุณจะแก้ไขปัญหานี้ไปได้นะ หรือว่าชาวราศีกรกฎ มีแฟนแล้วนอกใจ คนรักก็มันเหมือนเป็นการที่ ปัญหาเนี้ย คนรักคุณที่อยู่ปัจจุบันเขาจะแก้ไขปัญหาตรงนี้นะคะ แต่ถ้าเขามีใคร มีบุคคลที่3คุณก็จะมีชัยชนะค่ะ แล้วทุกอย่างอ่ะมันเหมือนเป็นการที่ต้องคุยกันนะคะ ต้องสื่อสารและพูดคุย สุดท้ายสิ่งเก่าๆค่ะ สิ่งเก่าๆที่มันตายไป สิ่งเก่าๆที่มันมีปัญหา สิ่งเก่าๆที่มันแบบมีแต่ความเลวร้าย มีแต่ความแย่ๆ มันจะจบไปค่ะ มันจะมีแต่สิ่งดีๆนะคะ Wheel of Fortune ค่ะ แล้วก็ The World ค่ะ เขาอาจจะไม่ได้อยู่กับคุณหรืออยู่ต่างประเทศ ต่างถิ่นต่างแดน ต่างศาสนาเลยก็ว่าได้นะ มันยังมีการวนกลับมาพูดคุยและสื่อสารกันอีกครั้ง แต่ในเรื่องของบุคคลที่3ก็ต้องแก้กันไปทีละนิดทีละหน่อยนะคะ มันอาจจะปุ๊บปั๊บเลยไม่ได้ค่ะ เพราะไพ่มันบอกว่า Wheel of Fortune มันต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ กับความรักความสัมพันธ์ของคุณค่ะ คุณยังมีชัยชนะนะคะ อาจจะเป็นชาวราศีกรกฎด้วยกันค่ะ ชาวราศีพิจิกที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้นะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่แบบ นิสัยเด็กๆหน่อยสำหรับคุณเนาะกับไพ่แนะนำค่ะ ไพ่แนะนำนะ ความรักความสัมพันธ์มันจะมีการตัดสินใจนะคะ ว่าคุณจะเลือกพ่อของลูกหรือแม่ของลูกนะคะ มันมีไพ่การเลิกลาไพ่การตัดสินใจไพ่แบบเด็ดขาดอะมันเหมือนเป็นการที่ว่า คุณอาจจะตัดหมดเลยก็ได้นะ แล้วคุณก็จะอยู่กับตัวเอง ซึ่งแฟนของคุณจะรู้เองว่าคุณเป็นคนที่พิเศษสำหรับเขา เป็นคนที่แบบใช่สำหรับเขาแล้ว เขาก็คิดแล้วล่ะว่าโอเค แต่ในไพ่เนี่ยมันเหมือนเป็นการที่คุณได้ตัดสินใจอยากจะเลิกกับเขาในช่วง 15-30 นี่คิดว่าคุณต้องจับมือกันแน่นๆเข้าไว้นะคะ บุคคลที่3อาจจะมาทำให้คุณล้มละลาย คือความรักอะพังทลายได้ แต่ถ้าคุณจับมือกันแน่นพอคุณจะผ่านอุปสรรคนี้ไปได้นะคะ เดี๋ยวมาดูซิ คนรักเก่าของชาวราศีกรกฎค่ะ ขอไพ่ค่ะ คนรักเก่าของชาวราศีกรกฎค่ะ เขาอาจจะมีเจ้าของไปแล้วเนาะ เขาอาจจะเป็นคนที่อายุเยอะกว่าคุณ หรืออาจจะเป็นคุณก็ได้ค่ะ เป็นสิ่งเก่าๆเนาะ เขากลับมาวนเวียนหาคุณค่ะ เขาอาจจะกลับมาในที่นี้อาจจะมาพูดคุยหรือขอความช่วยเหลือจากคุณนะคะ ไม่แน่ใจว่าในสิ่งที่คุณอาจจะจดทะเบียนสมรสด้วยกันหรือเปล่านะ ก็ได้มีการตกลงในเรื่องของการจดทะเบียนสมรสนะคะ เหมือนเป็นการที่ไพ่บอกมันจะเด่นมากกว่า ก็คือการกลับมาการมาขอคืนดีอ่ะ ซึ่งในที่นี้เขาก็มีเจ้าของแล้ว หรือว่าอาจจะเป็นคุณก็ได้นะ มีเกณฑ์ที่จะได้มาเจอพบปะในเรื่องของการพูดคุยในการความช่วยเหลือ ในเรื่องแบบความช่วยเหลือกันไพ่เดอะสตาร์ค่ะ คุณก็หวังไว้แหละ ว่าเขาจะกลับมา happy อีกครั้งหนึ่งกลับมาเป็นครอบครัวอีกครั้งหนึ่ง แต่ไพ่บอกเนาะความรักความสัมพันธ์มันต้องมีใครสักคนหนึ่งต้องเป็นโสดนะ ไม่ใช่มีพ่วงมานะคะ แต่ก็ในที่นี้ก็เหมือนเป็นการที่เขาอาจจะกลับมาจริงๆค่ะไพ่ The Chariot นะคะ ใครที่เลิกราไปแล้วรอเขารอแบบนานมาก มีไพ่ Hermit ค่ะ เขาจะกลับมาเร็ววันนี้นะ แต่ในที่นี้ก็คือเหมือนเป็นการที่ต้องใช้เวลาหน่อยค่ะ เพราะมีไพ่ Hermit คุณจะไม่กลับมาคืนดีกันเดี๋ยวนี้ แต่กลับมาขอความช่วยเหลือหรือมาพูดคุยมาให้ความหวังคุณอีกครั้งหนึ่ง ที่เขากลับมาเพราะในเรื่องของครอบครัวด้วย นะคะ ก็ถ้า ความรักความสัมพันธ์ของคุณน่ะ นะ จริงๆเขาอาจจะมีเจ้าของแหละ แต่ด้วยความที่แบบว่าสีกทา เขายังมีความมั่นคงกับคุณอยู่ ยังที่อยากจะมีคุณอยู่ แต่ด้วยความที่แบบว่าเขารู้สึกว่าคุณก็มีอีโก้นิดนึงนะ เขาก็ยังรักคุณอยู่อะนะ แล้วด้วยความที่หนึ่งเหรียญเขายังให้ความหวังกับคุณว่า จะกลับมานะ เขาขอเคลียร์ก่อนกับสิ่งที่เขาเป็นอยู่นะคะ อาจจะเป็นชาวราศีกุมค่ะ ราศี กันค่ะ ราศีกรกฎ ราศีตุล ราศีเมษ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้ เขาเป็นคนที่หน้าตาดีและมีเสน่ห์นะคะ คนนี้อาจจะเป็นคนที่ เป็นเจ้าของธุรกิจ หรือเป็นหัวหน้าคนนะคะ ไหนขอไพ่ซิ เขาจะทำยังไงต่อกับความรักความสัมพันธ์นี้ เขาคิดยังไงกับโทษทีนะคะ เขาคิดยังไงกับชาวราศีกรกฎค่ะ สิ่งที่เขาเลิกลาไปเนาะ เขาอยากให้คุณติดต่อไป เขายังอยากเป็นครอบครัวกับคุณอยู่ค่ะ อยากเป็นคนรัก แต่ด้วยความที่เลิกกันเพราะเรื่องบุคคลที่สาม มันทำให้ แตกกัน เขาก็รอคอยนะ รอคอยความหวังให้คุณติดต่อไป ไม่แน่ใจว่าชาวราศีกรกฎอาจจะเป็นคนที่แบบว่าใจแข็ง ไม่ติดต่อไม่เลย ไพ่ The Devil ค่ะ ไพ่ The Devil ในที่นี้มันเหมือนเป็นการที่ ไพ่ได้เด่นมาก ความรักความสัมพันธ์ของคุณมันเลิกกันเพราะเรื่องบุคคลที่สาม สองดาบ เขารู้ว่าคุณคงจะไม่โอเคกับการที่เขาจะกลับไปหาคุณ ช่วงเนี้ยคุณแบบว่าเหมือนดามใจตัวเองได้แล้วอ่ะ คุณรักตัวเองมากขึ้นแล้วอ่ะ ความรักความสัมพันธ์มันเป็นการที่เขาแอบคุยมานานแล้ว เขารู้ตัว เขาเห็นว่าคุณช่วงนี้คุณสวยขึ้น มีเสน่ห์มากขึ้นนะ 5 เหรียญเขาอยากจะตามง้อคุณอยู่นะ แต่กลัวคุณไม่สนใจ The Moon คิดมาก คิดหนัก ได้แต่นั่งคิด เขาคิดว่าคุณเป็นคนที่สมบูรณ์แบบแล้วล่ะ เป็นคนที่ใช่แล้วล่ะ สิ่งที่เขาคิดอะ แต่ก่อน คุณเป็นคนที่ใช่สำหรับเขาแล้ว เป็นคนที่สมบูรณ์แล้ว เขาคิดผิดประมาณนี้ค่ะ เขารู้สึกว่าเขาคิดผิดว่าเขาไม่น่าปล่อยคุณไป ทั้งๆที่เป็นครอบครัวหรือเป็นคนรักที่ดีอยู่แล้วนะคะ อาจจะเป็นชาวราศีมังกร ราศีสิงห์ค่ะ ราศีเมษที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้ แล้วก็กุมนะคะ เดี๋ยวมาดูไพ่แนะนำหน่อยค่ะ ของคนรักเก่าของชาวราศีกรกฎค่ะ ไพ่แนะนำของ คนรักเก่าชาวราศีกรกฎค่ะ การสื่อสารค่ะ เขายังรักอ่ะ เขายังห่วงหา ช่วงนี้ชาวราศีกรกฎดูดีมากเลย ดูสวย ดูมีเสน่ห์ ดูหล่อ ดูมีเสน่ห์มาก เขาคิดว่าชาวราศีกรกฎคงไม่รอเขาแล้ว ในที่นี้ก็มันเหมือนเป็นการที่ชาวราศีกรกฎดูแลตัวเองให้ดูดีขึ้นมากเลยทีเดียวค่ะ จะมีเกณฑ์ได้สื่อสารและพูดคุย แต่คุณคิดว่าความรักความสัมพันธ์นี้มันจบไปแล้วค่ะ แต่ยังเจริญเติบโตได้ก็ขึ้นอยู่กับชาวราศีกรกฎว่าอยากจะเดินต่อหรือถอยหลัง เพราะว่าถ้าการที่คุณอยู่แล้วคุณแฮปปี้นะตอนนี้คุณก็ควรหาสิ่งใหม่ๆเข้ามาทำให้คุณแฮปปี้ค่ะ สิ่งไม่ดีก็เอาออกไป สิ่งดีๆก็เอาเข้ามานะคะ อาจจะตรงกับใครบ้างหรือไม่ตรงเลยนะ ฟังไว้เป็น guideline นะคะ ฟังไว้เป็นแนวทางนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับนิดด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัว add ไลน์ข้างล่างได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ